สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของท่านแม่ทัพชาลี และนายหญิงกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ก็เป็นไลฟ์เปิดตัวที่อลังการงานสร้างมากๆสำหรับการขายสินค้า ครีมนวดลดปวดเมื่อยล้าสำหรับนักกีฬาของแบรนด์หอมเขียว ที่วันนี้เปิดไลฟ์มาโดยท่านแม่ทัพชาลี และพี่สาวอย่างป้าแตง ซึ่งช่วงเปิดไลฟ์มานั้นป้าแตงมาในชุดสีเขียวสะท้อนแสง และแต่งหน้าเป็นธีมของตัวตลกลิเก และท่านแม่ทัพชาลีของเรานั้นมาในชุดที่ยังไม่ได้เตรียมตัว ซึ่งท่านแม่ทัพนั้นใส่เสื้อยืด กางเกงบ็อกเซอร์สีชมพูหวานแหวว จนทำเอาแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น อาทิเช่น ใครก็ได้บอกให้ชาลีไปเปลี่ยนกางเกงด่วน ฮ่าฮ่าฮ่าป้าแตงจัดเต็มมากเลยค่ะ น่ารักมาก ป้าแตงน่ารักมากเลยค่ะ ทำถึงสุดๆ และหลังจากนั้นท่านแม่ทัพของเราก็ได้ขอตัวไปเปลี่ยนชุดไปแต่งหน้ากันก่อน และแล้วนายหญิงกามินก็มาในชุดนางเอกลิเกสีเขียวเหนียวซับ ดูสวยมากเลยจริงๆ และไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ไม่อาจละสายตาจากนางเอกลิเกแห่งโคเรียได้เลยค่ะ เรียกได้ว่านายหญิงกามินของเรานั้นเอาอยู่ทุกชุดเลยจริงๆ และเปิดตัวมาทีทำเอาตะลึงพึงเพลิดกันแทบทั้งไลฟ์เลยก็ว่าได้ จนทำเอาเหล่าชาวด้อมนั้นเข้ามาคอมเมนต์แซว อาทิเช่น นางเอกแห่งโคเรียสวยมากเลยค่ะ สวยตะโกนสุดๆ โอ้ย เอ็นดูนายหญิงจะน่ารักไปไหนคะ คนอะไรสวยมากเลย กามินสวยมากเลยครับ ผมนั่งยิ้มจนเมียผมด่าแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อไหร่พระเอกลิเกจะมาคะ นางเอกสวยขนาดนี้อยากเห็นพระเอกลิเกแล้วค่ะ และแล้วพระเอกลิเกของเราก็มาแล้วค่ะ ซึ่งท่านแม่ทัพของเราก็มาในชุดพระเอกลิเก ซึ่งทำเอาเหล่าบรรดาชาวด้อมนั้นตะลึงสุดๆ เพราะว่าวันนี้ท่านแม่ทัพนั้นหล่อมากๆ หล่อตะโกนสุดๆเลยก็ว่าได้ ถึงกับเหล่าชาวด้อมนั้นถึงกับตาค้างเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าท่านแม่ทัพนั้นหล่อออร่าเหมาะสมกับชุดลิเกสุดๆเลย ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซว อาทิเช่น ชาลีหล่อมากเลยค่ะ หล่อจนตกใจจริงๆ แม่ทัพหล่อมาก หล่อจนอยากคล้องมาลัยเลยค่ะ แม่ยกต้องเข้าแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ทัพหล่อกระชากใจขนาดนี้ หูย ชาลี หล่ออะไรขนาดนั้นคะ แล้ววันนี้ก็มีบางช่วงบางตอนที่ทางทีมงานได้มีการสอนนายหญิงกามินร้องลิเก และนายหญิงก็ร้องตามได้แบบน่ารัก น่าเอ็นดูสุดๆ พร้อมกับลำไปด้วยแบบน่ารักน่ารัก ซึ่งไม่ว่านายหญิงกามินของเราจะทำอะไร ก็ดูน่ารัก น่ามองไปหมดทุกอย่างเลยจริงๆ และแถมนายหญิงกามินก็เล่นเข้าขากับป้าแตงได้แบบธรรมชาติมากๆ แบบนี้จะไม่ให้ป้าแตงหลงรักนายหญิงกามินยังไงไหว เพราะว่านายหญิงกามินน่ารัก บอกให้พูดอะไรก็พูดตาม ได้แบบน่ารักสุดๆ จนทำเอาแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น อาทิเช่น พี่น้องคู่นี้เล่นเข้าขากันดีมากๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ทำไมป้าแตงถึงรักน้องกามิน เพราะว่าน้องกามินน่ารักมากๆ ขึ้นแท่นน้องสะใภ้ไปเลยค่ะ น่ารักแบบนี้ เรียกได้ว่าวันนี้ก็เป็นไลฟ์ที่เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนคลับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ที่ทำเอาแฟนคลับนั้นถึงกับบอกว่าเล่นไปเลยค่ะ เดี๋ยวกดซื้อของในตะกร้าเอง และบางคนถึงกับขำถึงกับกามแทบค้างไปเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ